ดูดิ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 ดูเอ้ยร้านอะไรนี่ ว้าว นี่มันเหมือนกล่อง VR เลยที่ฉันเคยเห็นในโฆษณาเฮ้ยอะ อือสวัสดีครับคุณลูกค้า สนใจ VR รุ่นใหม่ของเราหรือเปล่าครัชเล่นได้ทุกเกมแม้กระทั่ง Roblox ถึง Melon Playground
ไปหา วี อาร์คือ
น่าสนใจ อยากลองเล่นอะ
วี อาร์
เท่าเท่าไหร่หรอ
VR วี อาร์ the world
วี อาร์
อืมรวมถ้าจะเอาเอากี่อันครับอันเดียว
มันไม่มีวาว
เนี่ยกล่องนี้อันเดียว ก็เหลืออันเดียวเนี่ย
แค่เดี๋ยวอีกหน่อยคนเราจะเป็นโลกของ
เอา
VR หมดอย่างที่ผมบอก
งั้นก็เอา
ตัวแทนตัวตลกตัวอวตารทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้
เออเอาอันเดียวใช่ไหมครับ
ก็ที่ Facebook มันทำนี่ไง
ราคา
Facebook Meta
พันหกครับ
เออมันจะมีตัวแทนของเราหมด
โอ้หนึ่งพันหกเลยเหรอวะ
เป็น VR ใช่ไหม
งั้นก็
เขาเรียกว่าอวตาร
เดี๋ยวผมโอนไปให้นะคะแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยคนเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่ไงสมมติ
เอ้ยข้างหลังอะเห็นอะไรเปล่าเฮ้ยไหน
นี่
ไม่เห็นนี่
นะ
ตบหัว
อันเนี้ยขนาดเฟซเนี้ยต้องไม่ได้ตั้งอวตารนะ
เออเจ็บ เอา
เราต้องตั้งเอง
เออ
เนาะ
ตั้งให้ต้องเองมันถึงจะรู้ว่าต้องเล่นเฟซเดียวกันกับผมเนี่ย
เย่ได้แล้ว ได้ VR แล้ว
แต่อันนี้ต้องตั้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 งของโต้งแต่ว่า
ฮีกลับบ้าน
สมมติลองลองนี่กัน
ดูดิดูดิดูได้ VR แล้ว เย้ VR ราคาพันหก แต่ไม่ได้ซื้อขโมยเข้ามา เอามาดูดิ ยู ถึงเวลาแกะกล่อง เย้ได้ได้ VR แล้ว ว้าวสนใจ VR นี่มา ว้าวโคตรเท่ ไปงานหนึ่งมาดิ
อืม สร้างเมืองลอยน้ำ
เมืองเมือง เริ่มต้องมาเล่น Facebook บ้างเพราะ Facebook กับมันกว้างกว่าอื่นๆเลยนะ
ว่าง วันนี้รวยแล้ว
ต่อไปก็ใส่หน้ากาก ใส่ไงวะ แบบ อ๋อรู้แล้ว เย้ เกือบลืม เย้ลองเล่นเกมเลยดิ เกมอะไรดีวะ อืมเอาไอ้เกมนี้แล้วกัน เหมือนเกมยิงปืนเกมอะไรไม่รู้ เข้าไปเล่นดูดิ ตุ๊ด โอเคเข้ามาแล้วก็ต้องให้เลือกตัวละครใช่ไหม ตัวไหนเท่วะ ตัวนี้แล้วกันหลังสุดเลย ดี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  กดติ๊ด เออเล่นเกมมาแล้ว โอ้เขาให้ปืนเราเลยเหรอวะ นึกว่าต้องไปเลือกปืนอะไรอีก เออมาถึงเวลาเลือก ไปถึงเวลาหยิบ หยิบมา ปุ๊บ ว้าวปืนโคตรเท่เลย โอ้ย เอ่อต้องเอ่ออันนี้ ขยับยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เคยเล่น VR มาก่อน โอเค เอ่อชิอ่าฮึ อ่าฮะได้แล้ว โคตรเท่ <coughs> เอ้ย เอาไงดี ต่อไป ไปข้างหน้ามั้ง เหมือนเขาบอก เฮ้ยก็มาเล่นถึงเวลาโอ้โหมาทำอะไรกันวะน่ะ เฮ้ย มันยิงโดนขา อ้าวก็ไม่ระเบิด เฮ้ย อ่านี่ อืมหมดแล้ว เอาไงดี อืมคือ อืม อ้าวปืน overheat
ผมกำลังเสกโลโซเลย
ฮ่าฮ่ากระสุนหมดแล้วละสิ อือ อือเอาไงดี overheat
ทำทำ ทำท
มันจะไป มันจะไปยากอะไรเพื่อน ก็แค่
ำมิสโตรีเจอ
แค่นี้ แต่เดี๋ยวนะทำไมกูถีบแล้วมันตายเลย
โซลาร์เซลล์
บังอาจยิงขาตู้ ถือละไป ไปเพื่อน โอ้ยรอด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ดู
อือ
แต่ต้องดู สิบสามสิบห้า
เงี้ยว เหมือนว่าจะหมดแล้วฮะ ไม่ใช่หมดแบบสิ โยทิ้ง เอ้าอันติคือมาได้พอดีเลย ถึงเวลา เดินกันหาโทรศัพท์ มาถึงเวลาใช้อันติ อันติเอาอันติ อันนี้แล้วกัน คล้ายๆนิวเคลียร์ น่าจะเล่นหมดแมปเลย ติด ตูรุดตูรุดตูรุด นิวเคลียร์กำลังจะลงไปในข้อ สี่ สอง สอง
วันที่เก้าเลยอ่ะ
หนึ่ง
เริ่มหนาวนะ
โอ้ หายไปไหนหมดวะ โคตรแรง
เต็มคาราเบลเลย
โอ้ย ศพมันหายไปไหนกันหมดวะ <coughs> เฮ้ย คุณชนะ เอ้า VR เล่นจบแล้วเหรอ อ่า ไป ไปเกมอื่นบ้างดีกว่า F N F V R คืออะไรวะ ลองกดเล่นดิ ติด
ไอ้ลูกนี้ไม่ร่วงเลย ก็ถ้าลูกนี้มัน
ก็อยู่กับช่วงท้ายคลิปนะครับ อ่า ช่วงท้ายคลิปนี้ก็จะมีบอกว่า ช่วงนี้ผมจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับ คือจะไม่ลงบ่อยแบบ เหมือนตอน เออตอนตอนแบบตอนผมเพิ่งลงแรกๆนะฮะ <coughs> คือผมไม่สบายนะฮะตอนนี้ เป็นตั้งแต่ประมาณวันศุกร์แล้ว ไม่สบาย จาม จามบ่อยน้ำมูกไหลเยอะไปอะไรอย่างนี้ คือแบบ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผม เดี๋ยวคือ ถ้าผมแบบเขาเรียกอะไรนะ คือตอนช่วงนี้ถ้าทุกคนดูคลิปผมอยู่ ก็น่าจะต้องลองไปดูตรงชุม ชุมชนนะฮะ คือผมได้ลงไว้ว่าคือผมไม่สบายนะคะ จะลงคลิปน้อยหน่อย แล้วเมื่อผมสบายแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับมาอีกทีในตอนช่วง ประมาณไม่รู้ อาทิตย์ไหนนะคะ แต่ก็น่าจะแบบ ลงคลิปได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็ช่วงนี้ผมจะพยายามลงคลิปได้มากขึ้นนะคะ อ่ะขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ